ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกปลาดุกสดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ที่เคย ปลาดุกสดเหมือนเดิมครับที่เคยถ่ายลงไป
ผัดเผ็ดปลาดุกสดครับ สูตรเดิมครับอร่อยเหมือนเดิม
ครับผม
รสชาติเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับร้านนี้
พริกแกงให้หอม
พอพริกแกงเริ่มเป็นตาสับปะรดใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นี่อย่างที่เชฟบอกนะครับ
ผัดไปเลย
เราก็เติมน้ำสะอาด
ใช่ครับ
ว้าวดูความน่าทานโอ้โห
จะหอมมาก นี่เราตัดน้ำตาลนิดเดียว
จานนิดเดียว
เหมือนเดิมเลยครับ เกลือหนึ่งห่อ ผงปรุงรสนิดนึง ผงอร่อย น้ำปลา ซึบ
ดาดน้ำปลาเหมือนเดิมครับ
โอเคพี่แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
แค่นี้ก็อร่อย
ใช่ครับ พริกไทยดำปั่น
พริกไทยดำว้าวอันนี้เราฟันเองใช่ไหมครับ
ปั่นเอง
มี FC เขามาคอมเมนต์ว่าสรุปผัดหรือว่าแกงเขาเห็นน้ำเยอะนะ
อันนี้ผัดพี่เดี๋ยวผัดออกมาน้ำแทบจะ
ผัด แต่ว่าพอเราใส่ปลาดุกไปปุ๊บมันจะพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอดีครับ นี่นะ
คือบางทีลูกค้าเขาจะขอน้ำขออะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ใบมะกรูดอยู่ในนี้นะพี่
ครับผม
เห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไม่มีใบมะกรูด
มีนะครับใบมะกรูดใส่นะครับ
ใส่ครับใบมะกรูดกระชายใส่ฮะ
นี่
ผัดเผ็ดจะขาดไม่ได้นะครับใบมะกรูดกระชาย
สูตรเดิมครับ
เราจะไม่ต้องคนเยอะ
นี่ครับ
ตะล่อมให้แบบ โอเคก็ทิ้งไว้อันนี้กระชาย
กระชายไปครับ กระชายนี่เราซอยแบบหยาบหน่อยเนี้ย
ยาบหน่อยพี่
หยาบหน่อยนะครับ มีคอมเมนต์หนึ่งนะเขาบอกว่าทำไมสูตรอาหารใต้ทำไมใส่กระชาย
อันนี้เป็นผัดเผ็ดภาคกลางพี่
ภาคกลางนั้นก็คือ
พอดีว่าที่ร้านเนี่ยจะขาย ภาคกลางภาคใต้ผสมกันไป
ครับ
จะไม่เน้นใต้ล้วน
ไม่เน้นใต้ล้วนนะครับ
ครับ
เอาให้ถูกปากทั้งคนใต้แล้วก็ภาคกลางทานได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ถ้าบางทีเดี๋ยวมันจะเจาะจงเกินไปนะ <laughs> ร้านนี้เดี๋ยว
เอาให้หลากหลายพี่หลากหลาย
หลากหลายครับ
ให้ลูกค้าได้เลือก
นี่ครับพอใส่ปลาไปปุ๊บน้ำก็จะพอดีเลยนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะนะไม่เยอะ
แล้วก็มีตักให้ลูกค้านิดนึงที่ลูกค้าขอนะครับ
นี่
ถ้าเราผัดน้ำน้อยไปก็มันจะแห้งไปนะครับ
ผัดยากด้วยปลาดุกถ้าผัดน้ำน้อย
ครับ นี่ชิมครับ
เราชิมหน่อย
ครับ
โอเคพี่เป๊ะเลย
จบเลยใช่ไหมไม่มีการปรุงต่อแล้วนะ
สูตรเดิมครับ ครับอันนี้สูตรเดิมอร่อย
นี่เทพฝีมือขั้นเทพครับ เชฟเบสสุดหล่อ
ใส่พริกแดงแต่งหน้านิดหน่อย
เพิ่มสีสันไปครับ
โหระพาครับใส่ไปเลย
โหระพาไป ดูลูกค้าหน้าร้านครับแน่นๆเลย ทำไปขายไปดีมากครับ
ทำไปขายไปพี่
ลูกค้าจะได้กินของแบบขึ้นจากเตาเลยร้อนๆเลยนะ
ทุกอย่างเราทำใหม่หมด
นี่ครับ
ไม่มีค้าง
ดูความหอมครับหอมเตะจมูกมาก ขอข้าวร้อนๆสักจานนะแจ๋วเลยนะ เมนูนี้เด็ดมากครับ ว้าว
รอมันสุกแป๊บเดียว
รอเดือดครับ
คนเยอะไม่ได้พี่ปลาดุกมันเละ ถ้าใครมีฝาชีครอบจะสุกไวกว่า
อ๋อครับ เมนูสุดท้ายที่เราขึ้นเสร็จนี่ประมาณกี่โมงครับ5 โมง6 โมงเฮ้ย
ประมาณ5:30พี่จะขึ้นเสร็จ
5 โมงครึ่งอ๋อ ดูความน่าทานครับ ครับ
สุกวันนี้ชิ้นใหญ่จะนานนิดนึง
ใครดูคลิปนี้ไม่หิวข้าวให้รู้ไปครับ
เมนูนี้กินข้าวร้อนๆที่อร่อยมาก
นะข้าวร้อนๆนี่แจ๋วเลยครับ
ใช่ เสร็จแล้ว
ได้ไหมครับ
ได้แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวไปเทกันหน้าร้าน
ผัดเผ็ดปลาดุกสดนะครับ
ป้าโทษนะครับ
ดูความน่าทานครับ
ประเดิมเลยวันนี้คุณป้า
ว้าวน่าทานมากร้อนๆลูกค้าประจำนะครับ
ลูกค้าประจำปลาดุกเลยเนี่ย
ประจำเลยนะ
ชอบมาก
น่าทานทุกเมนูครับวันนี้